สวัสดีค่ะ ยิปซีพยากรณ์ปักแรกของเดือนสิงหาคม 2568 กับอ.ฝนอรอัญญา ดวงชะตารายปักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คุณมีลางสังหรณ์แม่นยำ ฝันแม่น จะมีโชคทางการเงิน ทั้งเงินที่ได้จากการทำงาน เงินพิเศษ เงินตกเบิก หรือเงินจากโชคลาภ เพื่อนฝูง คนรัก ญาติพี่น้องของคุณ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคดีด้วย คุณติดต่ออะไรก็จะสำเร็จ แต่ต้องระวังสุขภาพ ทั้งสุขภาพของตัวคุณเองและคนรักด้วย คุณมีเกณฑ์เดินทาง ทั้งต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ดวงชะตารายปักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ คุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณได้บนบาน หรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ คุณมีโชคจากความฝัน ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น คุณแบกรับภาระทางการเงินมาก ทั้งการผ่อนชำระต่างๆมากมาย คุณลุ้นเงินก้อนใหญ่ และมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ในที่สุด นอกนั้น ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆ ต้องใช้เวลาเท่านั้นเป็นเครื่องช่วย ดวงชะตารายปักของผู้ที่เกิดวันอังคาร คุณมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมหลายๆอย่างกระทันหัน หรือมีปัญหากับเพื่อน คนรอบข้าง แต่คุณก็จะได้รับความเป็นธรรมในที่สุด การติดต่ออาจจะมีปัญหาอุปสรรคก่อน แต่จะสำเร็จ คุณทำได้สำเร็จดั่งที่คุณหวังตั้งใจ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่ และมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของบ้านและรถยนต์ ดวงชะตารายปักของผู้ที่เกิดวันพุธ การเงิน ขยับตัวได้ไม่มาก เพราะมีรายจ่ายที่ต้องจ่ายเป็นประจำอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่คุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงิน ทั้งจากครอบครัวหรือคนรัก คุณมีเกณฑ์ของการลงทุนทำงานเสริม ที่จะสร้างรายได้เพิ่มจนสำเร็จ มีเกณฑ์การเดินทางในระยะใกล้นี้ และมีโชคจากการเดินทางอีกด้วยดวงชะตารายปักของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน คุณมีดวงอุปถัมภ์ ธุรกิจจะประสบความสำเร็จ ในครอบครัวจะมีความสุข คุณจะมีโชคทางการเงิน แต่เมื่อได้เงินมาแล้ว ก็จะต้องจับจ่ายออกไป หมุนเงินค่อนข้างตึงมือ แต่ไม่ถึงขั้นขัดสน ดวงการทำงานของคุณนั้น คุณมีความโชคดี มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่รับผิดชอบที่สูงขึ้น แต่ก็เป็นปกติในเรื่องของการทำงาน ที่มักจะมีปัญหาในองค์กร เช่น การทำงานที่ไม่เป็นทีมเวิร์ก คนโสดมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับความรักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดวงชะตารายปักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี คุณจะต้องใช้ความอดทนสูงในการทำงาน ให้ผ่าน2สัปดาห์นี้ไปให้ได้ ต้องไม่มีอีโก้ เพราะคุณอาจจะเจอบททดสอบจิตใจหลายอย่างในสัปดาห์แรกนี้ เมื่อผ่านสัปดาห์แรกไปได้ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณตั้งวางไว้ งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่เข้ามาก็ทำสำเร็จ การทำงานจะมีหุ้นส่วนที่ดีคอยสนับสนุน และมีเกณฑ์ของการเดินทางด้วย ดวงชะตารายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ 2 สัปดาห์นี้คุณมีความกังวลสูง นอนไม่ค่อยหลับ ต้องระวังสุขภาพให้มากอาจป่วยหนักจนต้องหยุดงานยาว แม้จะเจ็บป่วยหรือมีปัญหาอุปสรรคมาก แต่คุณก็จะได้เงินสมปรารถนา แม้จะต้องต่อสู้ดิ้นรนอย่างมากกว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ และมีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายไปในเรื่องของการติดต่อระหว่างประเทศหรือการเดินทางต่างประเทศ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษ แต่คุณมีรายจ่ายของครอบครัวที่ต้องแบกรับสูงมาก ดวงชะตารายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ คุณจะประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลองทุกเรื่อง คุณหาเงินได้มาจากความขยันของตัวคุณเอง การติดต่อต่างๆ ประสบความสำเร็จดีเยี่ยม ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรักของคุณก็มีโชคดีไปด้วย คุณจะได้รับข่าวดี แม้จะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆ เกิดขึ้นกระทันหัน คุณก็สามารถแก้ไขปัญหาทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว ถ้าคุณอยากมีโชค แนะนำให้คุณทำทานบารมี เพราะยิ่งให้ก็กลับจะยิ่งได้มาก หรือไม่อยากป่วยก็ให้ทำบุญมากๆ คุณมีโชคดีจากความฝัน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ EP หน้า กับอ.ฝนออนอัญญา ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ สมหวังดังปรารถนาทุกประการ